สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนีกร รัตนพร
และสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฏิภารูไทยสงฆ์ พยาบาลวิชาชีพแผนกห้องคลอด โรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดค่ะ
การคลอดในอายุครรภ์ที่ครบกำหนด คือการคลอดในอายุครรภ์ที่มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ แต่ถ้าหากมีอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อน สามสิบเจ็ด สัปดาห์ เรียกว่าการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด และหากมีการคลอดก่อน สามสิบเจ็ด สัปดาห์ เรียกว่าการคลอดก่อนกำหนดค่ะ
แล้วที่บอกว่าอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด มีอาการอย่างไรบ้างคะ
อาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด มีอาการท้องแข็งตึงเป็นพักๆอย่างสม่ำเสมอ สี่ ครั้งใน ยี่สิบ นาที หรือ แปด ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง ร่วมกับการมีสารคัดหลั่งออกทางช่องคลอด เช่น น้ำเดิน มูก มูกเลือด ซึ่งมีผลทำให้ปากมดลูกมีการเปิดขยายก่อนอายุครรภ์ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด มีอะไรบ้างคะ
สาเหตุที่แท้จริงของการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนั้นยังไม่ทราบชัดเจนค่ะ อาจเกิดได้จากหลายปัจจัยร่วมกัน โรคทางสูติศาสตร์ มีภาวะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ มีไข้ ไม่สบาย ความผิดปกติของมดลูก เคยมีประวัติคลอดก่อนกำหนดมาก่อน ภาวะซีด การมีเพศสัมพันธ์ หรือสตรีตั้งครรภ์มีการใช้สารเสพติด ปัจจัยที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ เช่น ความผิดปกติของรก มีภาวะรกเกาะต่ำ หรือรกลอกตัวก่อนกำหนด ภาวะครรภ์แฝด หรือถุงน้ำคร่ำแตกก่อนกำหนด และปัจจัยด้านทารกในครรภ์ เช่น ทารกในครรภ์มีความผิดปกติ ภาวะครรภ์แฝด แฝดน้ำ เป็นต้น แล้วการมาฝากครรภ์ตามนัดจะช่วยให้ป้องกันการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ไหมคะ
แผนกฝากครรภ์จะมีการให้ความรู้และคัดกรองความเสี่ยงของภาวะการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดแก่ผู้มาฝากครรภ์ค่ะ เพื่อที่หญิงตั้งครรภ์จะได้รับการประเมินอาการของตนเองได้เบื้องต้นเมื่ออยู่ที่บ้าน และเมื่ออายุครรภ์มากกว่า สามสิบสอง สัปดาห์ จะได้รับการติดเครื่องติดตามสุขภาพทารกในครรภ์ที่จะประเมินภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ ดังนั้นการมาฝากครรภ์จึงเป็นอีกแนวทางที่จะป้องกันการเกิดภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ หากมีอาการผิดปกติควรรีบมาโรงพยาบาลทันทีเลยไหมคะ
หากมีอาการที่เข้าข่ายของการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด สามารถมาโรงพยาบาลก่อนวันนัดฝากครรภ์ได้เลยนะคะ หรือสามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปรับมาโรงพยาบาลได้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้รับการประเมินและการรักษาอย่างถูกต้อง เพราะหากมาช้าอาจนำไปสู่การคลอดก่อนกำหนดที่ส่งผลต่อทั้งมารดาและทารกได้เลยค่ะ แนวทางการดูแลรักษาหากต้องนอนโรงพยาบาล มีขั้นตอนดังนี้ ในระยะแรกรับ พยาบาลซักประวัติการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด และประเมินสภาพแรกรับของหญิงตั้งครรภ์ ฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์ด้วยเครื่องติดตามสุขภาพทารก ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการตามแผนการรักษา ให้ข้อมูลหญิงตั้งครรภ์และญาติเกี่ยวกับอาการผิดปกติที่ตรวจพบ และแนวทางการรักษาของแพทย์ แนะนำกฎระเบียบและสภาพแวดล้อมภายในห้องคลอด การขอความช่วยเหลือ คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิการรักษา และการปฏิบัติตัวขณะรับไว้ดูแลรักษาอยู่ในห้องคลอด
ระยะดูแลรักษา ดูแลให้นอนพักและปฏิบัติกิจวัตรประจำวันบนเตียง เพื่อป้องกันการเกิดการหดรัดตัวของมดลูก แพทย์ดูแลอัลตราซาวด์เพื่อประเมินภาวะสุขภาพของทารกในครรภ์ กรณีได้รับยายับยั้งคลอด ยากระตุ้นปอดทารก และยาปฏิชีวนะตามแผนการรักษาของแพทย์ อธิบายให้หญิงตั้งครรภ์ทราบถึงความจำเป็นที่ต้องได้รับยายับยั้งการหดรัดตัวของมดลูก วิธีการให้ยา ระยะเวลาที่ต้องได้รับยา ภาวะแทรกซ้อนและผลข้างเคียง รวมถึงซักประวัติความเจ็บป่วยที่เป็นข้อห้ามในการได้รับยายับยั้งการหดรัดตัวของมดลูก งดการตรวจภายใน หากมีการหดรัดตัวของมดลูกที่ถี่ขึ้น สามารถตรวจได้ แต่ไม่ควรตรวจบ่อย ทำด้วยความนุ่มนวล เพื่อระมัดระวังไม่ให้ถุงน้ำคร่ำแตก เฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่ป้องกันรักษาได้ระหว่างการรักษา เช่น หลอดเลือดดำอักเสบ เฝ้าระวังการตกเลือดก่อนคลอด การติดเชื้อจากน้ำเดิน ดูแลด้านสุขวิทยาส่วนบุคคล พิจารณาให้หญิงตั้งครรภ์นอนพักในตำแหน่งเตียงที่เหมาะสม ให้การช่วยเหลือกิจวัตรประจำวันข้างเตียง เช่น แปรงฟัน เช็ดตัว การขับถ่าย การทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ ในรายที่มีการหดรัดตัวของมดลูกน้อยกว่า สี่ ครั้ง ใน ยี่สิบ นาทีแล้ว และไม่มีข้อห้ามในการลุกจากเตียง ให้การช่วยเหลือโดยให้หญิงตั้งครรภ์เคลื่อนย้ายไปห้องน้ำโดยรถนั่ง หรือพยุงเข้าห้องน้ำ จัดหาเก้าอี้ให้นั่งทำความสะอาดร่างกายส่วนตัวในห้องน้ำ และดูแลภาวะโภชนาการของหญิงตั้งครรภ์ให้เหมาะสม
ระยะจำหน่าย ประเมินความรู้ของหญิงตั้งครรภ์เรื่องการคลอดก่อนกำหนด และภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดซ้ำ ทบทวนการประเมินการหดรัดตัวของมดลูก และการบันทึกข้อมูล ประเมินความเข้าใจการสังเกตอาการผิดปกติที่ต้องมาโรงพยาบาล ชี้แจงการติดตามการเยี่ยมทางโทรศัพท์จากทีมพยาบาลทุกหนึ่งสัปดาห์ และช่องทางการสื่อสาร การให้คำปรึกษา การแจ้งข้อมูลหากเข้ารับการรักษา หรือคลอดที่โรงพยาบาลเครือข่าย โดยแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ของห้องคลอดโรงพยาบาลบุรีรัมย์ และหลังจากนั้นจะแนะนำการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่บ้านเพื่อป้องกันการเกิดการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนะคะ
อย่างที่แจ้งไปในข้างต้นนะคะ ควรมาฝากครรภ์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ เพราะการมาตรวจตามนัดทุกครั้ง สตรีตั้งครรภ์จะได้รับการประเมินสภาพร่างกายทั่วไป ชั่งน้ำหนัก วัดความดันโลหิต ตรวจปัสสาวะ เพื่อจะได้รับการประเมินความเสี่ยงต่อการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดค่ะ การรักษาความสะอาดของร่างกาย อาบน้ำวันละสองครั้ง ทำความสะอาดทุกครั้งหลังขับถ่าย และเช็ดให้แห้ง ไม่ควรกั้นปัสสาวะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ และควรดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะ สตรีตั้งครรภ์อาจมีตกขาวเพิ่มขึ้น ดังนั้นควรสังเกตตกขาวที่มีลักษณะผิดปกติ เช่น มีปริมาณที่มากกว่าปกติ มีสีหรือกลิ่นที่เปลี่ยนไป มีอาการคันช่องคลอดร่วมด้วย ควรรีบมาพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยหาการติดเชื้อในช่องคลอด ซึ่งการติดเชื้อบางชนิดอาจทำให้สตรีตั้งครรภ์เกิดภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ
การดูแลสุขภาพช่องปาก ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง หรือหลังมื้ออาหารทุกมื้อ และควรพบทันตแพทย์ตั้งแต่ระยะแรกของการตั้งครรภ์ หากพบฟันผุหรือมีเหงือกอักเสบ อาจทำให้เกิดภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ การเพิ่มน้ำหนักตัวในขณะตั้งครรภ์ที่เหมาะสม เช่น สตรีตั้งครรภ์ที่มีดัชนีมวลกายต่ำกว่าปกติ ควรมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสตรีตั้งครรภ์ที่มีดัชนีมวลกายมากกว่าปกติ ควรมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม
การรับประทานยาบำรุงเลือด ควรรับประทานอย่างสม่ำเสมอ โดยควรเว้นระยะห่างจากการดื่มนม หรือแคลเซียม เพื่อให้ธาตุเหล็กถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี และควรเลือกรับประทานอาหารที่เสริมธาตุเหล็ก เช่น เนื้อสัตว์ ตับ ถั่ว และผักใบเขียว หากสตรีตั้งครรภ์มีภาวะโลหิตจาง อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด ซึ่งทารกที่คลอดก่อนกำหนด อาจมีภาวะแทรกซ้อน เช่น ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว เลือดออกในสมอง ติดเชื้อในลำไส้ เสียชีวิต และทารกน้ำหนักแรกเกิดน้อยอีกด้วยค่ะ ควรงดการดื่มสุรา การสูบบุหรี่ หรือการใช้สารเสพติดอื่นๆ รวมถึงควรหลีกเลี่ยงการได้รับควันบุหรี่ทั้งในบ้าน ที่ทำงาน และแหล่งชุมชน หากสามารถคัดกรองได้ว่ามีสมาชิกในครอบครัวที่สูบบุหรี่ สตรีตั้งครรภ์ควรอธิบายให้บุคคลในบ้านเห็นถึงความสำคัญและอันตรายหากสตรีตั้งครรภ์ได้รับควันบุหรี่ และควรหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ด้วยนะคะ อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการได้รับฝุ่นควันพิษทั้งหลายที่กำลังเป็นปัญหาสุขภาพในชุมชนเมืองทั่วประเทศค่ะ อย่างเช่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ การทำงานสามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อน การทำงานที่ต้องนั่งนานๆ ควรเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ และควรนั่งโดยที่มีพื้นที่รองเท้าให้สูง เพื่อยกขาสูงค่ะ หลีกเลี่ยงการทำงานที่ต้องยืนนานๆ การยกของหนัก หรือการขึ้นลงบันไดบ่อยๆ และไม่ควรเดินทางไกล เพราะจะทำให้ได้รับความกระทบกระเทือน ซึ่งอาจทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์ การตั้งครรภ์ปกติไม่มีข้อห้าม แต่ถ้าสตรีตั้งครรภ์มีภาวะเสี่ยงต่อการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ควรงดการมีเพศสัมพันธ์ เพราะการกระตุ้นบริเวณหัวนมและอวัยวะเพศ จะกระตุ้นการหลั่งของสารออกซิโทซิน ทำให้มดลูกมีการหดรัดตัว และสารพรอสตาแกลนดินในน้ำอสุจิ จะกระตุ้นทำให้ปากมดลูกนุ่ม และเกิดการหดรัดตัวของมดลูก จะตามมาด้วยการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ การผ่อนคลาย สตรีตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่ทำให้เกิดความเครียด ควรหาวิธีที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิ การฟังเพลงเบาๆ การอ่านหนังสือ เป็นต้น เราทั้งสองคนหวังว่าวิดีโอแนะนำนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหญิงตั้งครรภ์ทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่เมื่ออายุครรภ์ครบกำหนดค่ะ ขอบคุณค่ะ